คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่สาม สำนักสัตตทมิฬ ภายในรถม้านั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจสำหรับรถม้าที่น่าจะนั่งได้แค่สิบกว่าคน กลับอัดแน่นไปด้วยเด็กเกือบสามสิบคน และถึงแม้ว่ารูปร่างของเด็กจะเล็กกว่าผู้ใหญ่ แต่ก็ยังทำให้รู้สึกอึดอัดอยู่ดี ด้วยความฉลาดของหานหลี่ เขาพยายามแทรกร่างกายที่ผอมบางของเขาไปยังหัวมุมรถม้า และเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเด็กคนอื่นๆ ถ้าแบ่งเด็กที่เข้าร่วมการทดสอบตามเสื้อผ้าแล้ว จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่นั่งอยู่ตรงกลางรถ ซึ่งหมายถึงเด็กที่สวมใส่เสื้อผ้าฝ้าย และกำลังถูกห้อมล้อมด้วยเด็กคนอื่นอีกหลายคน เด็กหนุ่มคนนี้นามว่า อู่เยี่ยน ปีนี้อายุสิบสาม เขาคือเด็กที่อายุมากที่สุดในนี้ ความจริงอายุของเขาเกินจากเกณฑ์ที่กำหนด แต่เนื่องจากลูกพี่ลูกน้องของเขาได้แต่งงานกับผู้มีอำนาจคนหนึ่งในสำนัก เลยทำให้เขาถูกยกเว้น ตระกูลของอู่เยียนร่ำรวยมากถึงขนาดสร้างโรงฝึกวิทยายุทธไว้หนึ่งห้อง ตั้งแต่เด็กเขาเคยฝึกกระทั่งการใช้หมัดและเท้า แม้ว่าจะไม่ได้เก่งล้ำเลิศ แต่ก็เพียงพอที่จะจัดการกับเด็กเงอะงะ และไม่เคยฝึกวิทยายุทธอย่างหานหลี่ได้สบาย เห็นได้ชัดว่าคนอย่างอู่เหยียนที่ตระกูลมีทั้งเงินและอำนาจ มิหนำซ้ำยังพอมีฝีมือ ได้กลายเป็นพี่ใหญ่ของเด็กหลายคนไปโดยปริยาย อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกเด็กที่ห้อมล้อมอู่เหยียนอยู่ เด็กเหล่านี้มาจากตระกูลที่หลากหลาย มีทั้งค้าขาย รับจ้าง และช่างฝีมือเป็นต้น แต่สิ่งที่พวกเขาเหมือนกันคือ ล้วนแต่เติบโตขึ้นมาในบริเวณใกล้ๆนี้ พวกเขาได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่ในครอบครัวเรื่องการสังเกตคน และการตักตวงผลประโยชน์ อีกทั้งยังเก่งในเรื่องการประจบประแจง โดยดูจากที่เด็กเหล่านั้น ซ้ายก็เรียกคุณชายอู ขวาก็เรียกท่านพี่อูกันไม่หยุด ซึ่งอูเหยียนดูเหมือนจะเคยชิน และภูมิใจกับการถูกเรียกแบบนี้เสียเหลือเกิน ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มเด็กเช่นหานหลี่ ซึ่งอาศัยอยู่บนหมู่บ้านห่างไกล ใกล้เขาก็เก็บของบนเขา หรือใกล้น้ำก็หาปลามาประทังชีวิต พวกเขายากจนและลำบาก ซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะมีน้อยที่สุด มีแค่ประมาณ ห้าหก คน พวกเขาดูขี้ขลาด ไม่กล้ามีปากเสียง และทำได้แค่มองดูเด็กคนอื่นหัวเราะเสียงดัง จนกลายเป็นจุดเปรียบเทียบกับเด็กเหล่านั้นอย่างเห็นได้ชัด รถม้าวิ่งจากตำบลโคเขียวตรงไปทางตะวันตก ระหว่างทางได้แวะที่อื่นๆอีก สองสาม ที่ รวมทั้งรับตัวเด็กมาเพิ่มอีก สองสาม คน จนหัวค่ำของวันที่ห้าก็ได้มาถึงเขาประกายลุงที่เป็นที่ตั้งของสำนักสัตตทมิฬ เมื่อลงจากรถม้า เด็กๆก็เหมือนถูกล้อมไปด้วยแสงสีรุ้งจากพระอาทิตย์ที่กำลังตกดินบนเขาประกายลุงแห่งนี้จนกระทั่งได้ยินเสียงของผู้คุมหวังทุกคนถึงรู้สึกตัวและเดินไปต่อเขาประกายลุงเดิมคือวิหกลอนมีตำนานว่าวิหกอมตะสีลุงได้บินมาหยุดพักที่นี่และก็กลายเป็นภูเขาลูกนี้ต่อมามีคนพบว่าบรรยากาศช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินดูงดงามอย่างน่าประหลาดราวกับกลุ่มเมฆเลืองลองคอยปกคลุมจึงถูกขนานนามว่าเขาประกายลุงและแน่นอนว่าเมื่อสำนักสัตตทมิฬได้เข้ายึดครองคนนอกจึงไม่สามารถเข้ามาชื่นชมความงามของที่แห่งนี้ได้อีกเขาประกายลุงคือภูเขาใหญ่แห่งที่สองในเขตลัดจิ้งโจลองจากเขาไปมางเขาประกายลุงแห่งนี้มีพื้นที่กว้างมากอาณาเขตสิบกว่าลี้บริเวณนี้คือเทือกเขาของเขาประกายลุงทั้งหมดและยังมียอดเขาน้อยใหญ่อีกสิบกว่าแห่งซึ่งแต่ละแห่งล้วนเต็มไปด้วยพยันตรายดังนั้นบริเวณทั้งหมดจึงถูกยึดเป็นที่ตั้งของฝ่ายต่างๆในสำนักยอดเขาหลักของเขาประกายลุงคือยอดเขาอาทิตย์อัสดงซึ่งอันตรายที่สุดไม่เพียงแค่สูงและชันแต่มีเพียงเส้นทางเดียวที่เชื่อมต่อจากตีนเขาถึงยอดเขาและหลังจากที่สำนักสัตตทมิฬได้ก่อตั้งสำนักใหญ่ไว้ที่แห่งนี้พวกเขายังตั้งสิบสามค่ายลับและแจ้งไว้ตามจุดต่างๆบนเขาเรียกได้ว่าภัยอันตรายก็มิอาจกล้ำกลายเข้าไปได้หานหลี่มองดูรอบๆพร้อมกับเดินตามคนข้างหน้าไปเรื่อยๆแต่จู่ๆพวกเขาก็หยุดกระทันหันจากนั้นก็ได้ยินน้ำเสียงห้าวหาญดังขึ้นศิษย์น้องหวังทำไมเพิ่งจะมาถึงเอาตอนนี้นี่เจ้ามาช้ากว่าที่นัดไว้ถึงสองวันคนที่กล่าวเช่นนั้นคือหัวหน้าเย่ผู้คุมหวังบอกว่าหัวหน้าเย่ระหว่างทางมีความล่าช้าขออภัยที่ทำให้ท่านต้องเป็นกังวลผู้คุมหวังคารวะผู้อาวุโสที่โมโหหน้าแดงต่อหน้าผู้คนจากสีหน้าที่เข้มงวดก็เปลี่ยนเป็นประจบสอพอนี่คือศิษย์กลุ่มที่เท่าไหร่หัวหน้าเย่กล่าวถามผู้คุมกฎหวังจึงตอบว่ากลุ่มที่สิบเจ็ดขอรับหัวหน้าเย่มองมาที่หานหลี่และเด็กคนอื่นๆอย่างถือตัวแล้วบอกว่าอืมส่งไปที่เรือนรับรองคืนนี้ให้พวกเขาได้พักผ่อนเสียก่อนและพรุ่งนี้เช้าพวกเราค่อยเริ่มทำการคัดเลือกส่วนคนที่ไม่ผ่านก็รีบส่งพวกเขาลงจากเขาไปก่อนที่จะทำผิดกฎของสำนักผู้คุมกฎหวังจึงบอกว่าน้อมรับคำสั่งหัวหน้าเย่ ขณะเดินไต่บันไดหินขึ้นไป เด็กทุกคนล้วนแต่รู้สึกตื่นเต้น แต่ไม่มีใครกล้าส่งเสียงออกมาเลยสักคน และถึงแม้ว่าเด็กส่วนใหญ่จะอายุอย่างน้อย แต่พวกเด็กๆก็รู้ดีว่าที่แห่งนี้คือตัวกำหนดชะตากรรมของพวกเขา ผู้คุมกฎหวัง เดินนำทางพร้อมยิ้มทักทายผู้คนที่เจอระหว่างทาง เห็นได้ชัดว่าเขารู้จักศิษย์ในสำนักเยอะและค่อนข้างมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีผู้คนที่เดินผ่านไป ส่วนใหญ่แล้วจะสวมผ้าเตี่ยวสีเขียวอ่อน บ้างก็สะพายดาบไว้ที่ไหล่ บ้างก็สะพายกระบี่ไว้ที่หลัง หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่พกอาวุธก็เหมือนกำลังแบกอะไรบางอย่าง ไว้ตรงช่วงไว้ตรงช่วงเอว แต่ดูจากท่าทางแล้ว พวกเขาล้วนมีร่างกายอันแข็งแรง และต้องเป็นผู้ที่มีฝีมือ หานลีและเด็กคนอื่นๆ ถูกพาไปยังยอดเขาที่ค่อนข้างต่ำกว่ายอดเขาอื่น ที่นั่นมีบ้านดินให้พวกเขาได้ค้างแรม และคืนนั้นเองหานลีก็ได้ฝันเห็นตัวเขาสวมชุดยาว ถือกระบี่สีทองไว้ในมือ มีวิทยายุทธที่ไร้เทียมทาน สามารถเอาชนะลูกของช่างเหล็กในหมู่บ้านที่เคยรังแกเขาได้อย่างง่ายดาย เขาไม่ได้ภูมิใจหรอกนะ แค่เช้ารุ่งขึ้นตื่นขึ้นมายังย้อนนึกถึงความฝันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอยู่เลย หลังจากที่ตื่นขึ้นในตอนเช้า ผู้คุมกฎหวังก็ไม่อนุญาตให้ทุกคนทานอาหาร เขากลับนำเด็กๆลงเขาไปด้านหน้าเนินเขาที่เต็มไปด้วยต้นไผ่ และที่นั่นก็มีหัวหน้าเย่และท่านอื่นๆกำลังรอพวกเด็กๆอยู่